เราใส่หน่อยปึ๊บปึ๊บ เยอะไปเปล่าวะ
อ่ะ ไม่เยอะมันสีอย่างนี้เองโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวกันนะคะใส่น้ำมันพืชนะคะลงไปนิดนึงกระทะเป็นเทฟลอนอยู่แล้วนะคะ อ้าวทำไมตรงกลางติดล่ะคะเทฟลอนยังไงคะ
ที่รักเธอต้องคนอยู่แล้วเธอจะมาไอ้นี่ทำไมทำให้เป็น
ก็เราอยากให้มันเป็นแผ่นๆทำไมต้องคนด้วยอ่ะ โอ๊ย
ก็ร่อนอยู่นะ
โอ๊ยเละจนได้
<laughs> มันก็ร่อนอยู่นะ ข้าวไข่เจียวแหละโอเค
ใช่ใช่ไข่เจียว
อ่ะน้องพีไปพาเอาผ้าอ้อมพี่
เอานี่ไป
เดี๋ยวต้องเอามาใส่ถุงก่อนลูกเอามาใส่ถุงก่อนมานี่มา
ไป
เอาใส่ถุงก่อนลูก
อ้อมของพี่ธีเหรอโอ้ใส่ลงมา
โอเค
อ่ะน้องพีมานี่ก่อนสิลูก มีห่อแล้วเอาไปทิ้งเร็ว
เอาไปทิ้งครับ เอาทิ้ง มันจะค่อยๆทิ้ง
โลเลแล้วอ่ะ
ลูกค้ามารอแล้ว เร็ว ทำ เอาสไลด์มาทำข้าวปั้น
ไม่รู้จะสวยแค่ไหนนะเราจะพยายามทำนี่
แล้วเขาจะหยิบกินได้เหรอที่รัก
โอ้ยได้สิ
เอามาขโมยกินแล้วนี่ ปั้นไป
แม่ล้างมือแล้วนะคะ นี่คือข้าวห่อไม่ใช่ข้าวปั้นของแม่นะคะ
เสร็จแล้ว โอ้โหสวยจังเล
งงไปหมดอ่ะ
ย เหมือนแบบนางฟ้าลงมาทำเลย
แครอทต้มนะคะ แครอทต้ม น่ารักดูสิ เจียวนะคะ ก็คือตาม step ของแม่แหละว่าไม่อยากให้เลอะเทอะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเป็นของที่แบบดูไม่เลอะเทอะมากซึ่งก็ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เสร็จแล้ว finger food ของมามีนะคะ เอาเบรกด้วย
น้องพีมาน้องพีมาน้องพีมาลูก
โดดกระโดดจับนี่ นั่งลง sit down
นั่งลงนั่งลง
down มา
มาแล้วเรามีอุปกรณ์นะครับผมวันนี้เราจะกินข้าวกันเองนะลูก
ใส่เสื้อ อุ๊ยนิ้วโป้งหาย แบบนี้ล็อกตรงนี้นะแบบนี้ติดนะนี้ติดชัวนะโหน่ารักจังเลยอ่ะ
พี่ช่วยดึงโต๊ะหน่อ
พี่ทีช่วยแบบนี้ดึงโต๊ะหน่อยครับ
ย
พี่ทีดึงหน่อย
ยังไม่เสร็จโอ๊ยอะไรอ่ะ
นี่ จะเอ๊ะ อ่ะน้องพีมา
น้องพีอยู่ไหน
พี่ทีต้องขยับมาแล้วแหละ
ตาน้องพีแล้วลูก
อ่ะน้องพีช่วยแบบมีดึงโต๊ะหน่อยลูก โอเค
ขอเก็บอันนี้ได้ไหมลูก
เก็บเดี๋ยวให้นะเดี๋ยวหนูกินเสร็จแล้วค่อยเอานะคะ
เก็บแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเร็วๆหน่อยมามี
เออหมามีก็รีบอยู่
น้องๆให้ถืออ่ะ
อ่ะเสิร์ฟแล้วค่ะคุณ
เสิร์ฟอาหารมาแล้ววันนี้
โอ้ยเช็ดมือหรือยังเช็ดมือหรือยัง
เออจริงด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวพ่อหยิบอันนี้ให้
เอามามีบริการนะคะเช็ดมือนะคะทุกซอกนิ้วนะคะ
น้องพีมั่งน้องพีเช็ดมือก่อน
finger food มื้อแรกของพี่ธีดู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 ของพี่ธีกับน้องพีค่ะ นี่ของพี่ธีครับนี่ของน้องพีครับ
โอ้กินเลยลูก
กิน กินเลย
กินเลย
น้องพีพี่ธีเลยสู้สู้พี่ธีสู้สู้พี่ธีสู้สู้พี่ธีสู้สู้น้องพีสู้สู้พี่ธีสู้สู้
น้องพีกินจริงแล้ว เฮ้ย น้องพีดูชอบนะ เขากินเองดูน่ารักจังเลยอ่ะชอบอ่ะ
ชอบคือไม่เหนื่อย
พี่เลี้ยงก็ชอบ ทำไมไม่กินโอ้เอา
โอ้ no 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 no
กินเลยลูกอ่ะใส่ปากใส่ปากใส่ปากนี่ไงหยิบ ปากอ้าม เป็นไง เป็นไงอร่อยไหม อร่อย
เป็นครั้งแรกนะ ดูสงบนิ่งเนาะ
โอ้แม่ถ่ายรูปช็อตแรกในการกินข้าวด้วยตัวเอง
หนูไม่กินข้าวหรอลูกข้าวปั้นนะไม่กิน ข้าวเหนียวพี่ธีลองชิมก่อน ปลาทอด
โอ้น้องพีกินด้วยความ happy มากเลยอะ โอ้โห ดูน้องพีดิ
โอ้โอ้โอ้หนูต้องค่อยๆกินลูกโอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยๆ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 
ไม่เป็นค่อยๆกินคำเล็กๆลูกหนูหยิบคำใหญ่ไปครับ นี่ก็คำเล็กเล็ก นี่ก็ค่อยๆจิกนี่ก็โอ้โหกินอย่างนี้ อ่ะมามีเพิ่มปลาให้นะเดี๋ยวมีหยิบให้ อ่ะมีปลาด้วยค่ะ อ๋อคือเหรอลูกไม่ต้องหมามีไม่ได้ขอแลกครับไม่ต้องแลกครับ อร่อยไหมคะน้องพี อ๋อกินใหญ่เลยโอ้เก่งจัง
ไม่เอา ไม่เอา เลยครับ ไม่เอาได้ไงลูก
ไม่เอา
เอาดิ
เอาอุดจมูกก็ลูก
โอ้โห ขี้มูก
อุดจมูกก็ลูก น้องพี่คือกินหมดหรือว่า โอ้โอ้ ก้มก้มเอายังไงลูก นี่ถ้าปล่อยพิธีกินเองเอาว่าผอมแน่เลย พิธีดีไหมครับกินเองดีไหมครับ ไหนมีดูนี่สิ โอ้โห นี่มันหล่นมาอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยโอ้โหดูในมือเธอ ไม่ต้องให้พี่ลูกพี่มีเหมือนกันครับน้องกินไป อันนี้ทอดให้ ติ้ง อ่ะ อ้ำปลาทอด โอ้โหน้องพี่กินคำใหญ่จังเลยอะมันโอ้ยลูกใจเย็นๆครับ กินเยอะอย่างนี้เลยมามีกลัวหนูติดคอจังเลยลูก คนนี้ก็ค่อยๆจิกทีละนิดทีละนิดใช้ปลายนิ้วจิบกินอ่ะ <laughs> เละเทะนี่ไง <laughs> สิ่งที่แม่ไม่ชอบ
ยิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์
ยิ่งเยอะประสบการณ์
ไป
เนี่ยก็กินแบบผู้ดีผู้ดีไม่มีเลอะเทอะเลยนะสังเกตได้ว่าคือเกลี้ยงเกลาค่อนข้างสะอาดแล้วดูคนนี้ดีจะคว่ำจานอยู่แล้วไม่เอาลูกนี่มีปลาทอดด้วยนะน้องพี่ลองกินแล้ว
นี่
อ่ะกินเองให้หมดเลย น้องพี่คือแบบ คือจริงๆจานมันมีตัวดูดนะแต่พอดีพอเราใช้ถาดมันเลยดูดไม่ได้ไงสะอาดมากลูกโหมีไม่เคยเห็นเด็กกิน finger food คนไหนสะอาดเท่าพี่ธีเลย แต่คือของน้องพีนี่คือเรียกว่า mass <laughs> อ๋อจะเลียจานเหรอลูกโอ้โหกินเกลี้ยงจานเลยน้องพีกินหมดแล้วเย้ <laughs> เข้าปากบ้างหรือเปล่ามันมีงง โหแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเด็กสองคน กินแครอทกับไข่ถ้าหนูกินไข่หมดจานนี้มามีก็โอเคแล้วลูก มามีนึกว่าหนูจะหยิบเดี๋ยวก็กัดกินไงไม่คิดว่าจะยัดเข้าไปทั้งปาก ดู เขามีการ create
นะไม่เอาลูก
คุยกับจานข้าว <laughs> โอ้แล้วพี่กินหมดแล้วอ่ะสุดยอดไปเลย พี่ธีกินแต่แครอทอ่ะพี่ธีอร่อยไหมครับโอ้โห special ไหนอ่ะ ข้าว ข้าวมีปลาด้วยนะมีไข่ด้วย
โอ้โห
เก่งจังเลย
พี่ธีกินเรียบร้อยเรียบร้อย
โรยกับพื้น แล้วก็เป็นจุดๆๆแล้วก็มาจิกกิน
ปิดท้ายมือนะครับด้วย
กล้วยหอมนะคะ
กล้วย ไม่หั่นเองเลยปกติแล้วพี่ธีก็กินคำใหญ่มากนะกล้วย
ใช่ มามีเก็บแล้วนะ
เก็บแล้วนะเก็บแล้วนะ
มีเก็บแล้วนะหมดเวลากินแล้วครับ
พี่ธีอิ่มยังลูก ผลไม้
เขาก็ยังแย่งเอาเข้าปากอยู่นะขนาดเราเก็บขึ้นมา ดูจ้ะดูโต๊ะ สองคน ดูโต๊ะสองคนพี่ทีกินเรียบร้อยมากพี่ดู
เปรียบเทียบกัน ถือว่าเป็น <laughs> กินเรียบร้อยมากจริง
ชิง
มาแล้ว
แย้
ได้เลิกเอาเข้าปากยังอะลูก
มันลื่นมั้ง กินได้ ยังอะลูก
ขยำแล้วเละหมดแล้วอ่ะเราอ่ะ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ โอ้ยน้องก็กินใหญ่เลย เก่งจังเลย
เขาหายว่าหายไปไหนหมด
<laughs> น้องพีนี่การแกว่งเท้าตอนกินด้วยนะคะ คือ happy มาก หยิบได้นะลูก เอาอันใหม่ อ๋อ โธ่มีความพยายาม โธ่ลูก โอ้เก่งลูก ไม่ให้หกเลยเนาะ โอ้ตบมือให้ตัวเองด้วยเนาะ และอันนี้อะลูก อันนี้ครับ อันนี้ครับ ส่วนคนนี้ก็คือ โอ้โห ดูหน้า หล่นลงมาหมดแล้วครับ เนี่ยลูก ดูสิ น้องพีเป็นแชมป์กินเร็ว ไม่รู้ว่า อ้าวทำอะไรลูก เอาครับจานทำไม น้องพี่อิ่มยังครับ โอ้โห เขาเรียกว่าเลียจานลูก โอ้โห กินแบบเลียจาน
กินหมดเลยเหรอ ไม่กินหมดเลยเหรอลูก
ไม่รู้ทิ้งไปตรงไหนบ้างหรือเปล่า ไม่สามารถบอกได้เลย <laughs> กินอีกไหมครับ เอาเลียอีกแล้ว เลียจานอีกแล้ว <laughs> จานนี้ทำมาจากกะลามะพร้าวนะ แพ้ได้ <laughs> แพ้ไปเลย
อ่ะเสร็จแล้วเก็บจานแล้วมันมีเก็บไปแล้ว
มีเก็บจานนะครับ
พี่ที่เก็บแล้วครับ
อ๋อ ยังมีเหลือ
ดูกัน โอเคนะ
นี่ของน้องพี นี่ของพี่ที จริงๆของน้องพีก็คือถ้าเมื่อกี้ดูที่โต๊ะ ก็คือกินเกลี้ยงแหละ แต่ว่ามันหกตามจุดต่างๆ โอเค เสร็จแล้ว
โอเค เดี๋ยวก็เก็บทำความสะอาดนะ
เดี๋ยวมามีเช็ดให้พี่ทีก่อน แล้วเดี๋ยวมามีจะไปเช็ดให้น้อง นี่แน่ อ่ะเดี๋ยวมามีแกะให้ลูก
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแบบนี้ทำให้คนเรียบร้อย
มีแกะให้ เรียบร้อย
น้องพี พี่พร้อมไหม
น้องพี่ให้มันมีน้องพี่ต้องเช็ดมือสองรอบแล้วมั้งมามีว่ามือมัน
อ่ะเช็ดมือเลยลูก โอ้โหเช็ดหน้าเองด้วย
อ๋อเช็ดหน้าอ๋อแล้วถึงหัวเลยมีพาไปดูพี่บี้นะ
ปลาเรียบร้อยลูกได้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการการ ให้ลูกทาน finger food
กินข้าวเอง โอเค
กินข้าวเองนะครับ
โอ้พี่ทีก็ท้องโตเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือเป็นไปตามคาดในระดับหนึ่งของความเลอะเทอะ แต่ผิดคาดที่พี่ทีคือกินสะอาดมาก ส่วนน้องพีก็คือกินดีอ่ะ กินดีกว่าเราป้อน อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นมื้อแรกแล้วเขาอาจจะตื่นเต้น
แต่จริงๆแล้วพี่ทีก็กินเก่งนะถือว่ากินเยอะอะเอางี้แล้วกัน
แต่พี่ทีคือกินสะอาดมาก คือค่อยๆห มันทำให้ออยรู้สึกว่าเรารู้จักลูกมากยิ่งขึ้นไปอีก step หนึ่งเพราะว่าเด็กเวลาเขาแสดงออกอะเขาแสดงโดยสัญชาตญาณเขาเลยไง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ แล้วเราคิดว่าในอนาคตนะเราก็พยายามจะให้ลูกทานอะไรแบบนี้ฝึกให้เขาทานเรื่อยๆสนุกมากเลยเนอะเราอ่ะ
ให้เขาคุ้นชินเนาะ แล้วก็ลูกก็คือไม่เบื่อกับการที่แบบนั่งจุกปุกกับการกินเพราะว่าหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลูกก็เริ่มติดเล่น ก็ไม่อยากจะนั่งทานนานๆคือเอาว่าการเปลี่ยนบรรยากาศก็ดีเหมือนกันมันเหมือนเป็นการเล่นมากกว่าการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใครสนใจก็ลองทำดู
ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณที่ติดตามดูพวกเราจนจบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนมาสวัสดีแล้วพี่ดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่สวัสดีแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ปิ๊งปิ๊งด้วยเหมือนปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
โอเคบ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บ